แซ่บเกินไปเปล่า
เออ
เราอะ
ก็ ภูผาไม่ว่าค่ะ
ไม่ว่าหรือเขาไม่ดู
ชัวร์หรือเปล่าเออเหรอ
ดูดูดู นางดูแต่ว่าเราซะเองที่แบบไม่มั่นใจอ่ะ
ยังไง
พอได้เล่นฉากแบบนี้เรารู้สึกว่าแบบจากที่เคยเล่นหอมใสๆแล้วมาก้าวกระโดดแบบเนี้ย
เออ
ภูผาเขาจะมีแต่แบบมินต้องทำให้เต็มที่นะได้บทบาทนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยเขามีแต่แบบโอ๊ยสงสารเต้ยต้องมาจูบก้อนหินอย่างเออ
เออ โอ้ จุกว่าทีเลยเหรอ
ใช่เพราะว่าเขาก็ดูแล้วแบบว่าทำไมมินจูบแบบเปิดปากน้อยเลยเขาดูแบบละเอียด
ละเอียดมากเลยนะ
เขาดูละเอียด
แรงมาก
ใช่เขาแบบว่าบอกเลยว่าแบบเธอต้องทำให้ได้ดีกว่านี้
แล้วเจอคนคอมเมนต์ขนาดนี้เราตอบกลับไปว่าไง
เออเหรอ
เจอภูผาแล้วเราก็งีบสิ
อืม โอ้
เขาเหมือนแบบพอเห็นเรื่องนี้เราได้พลิก character เขาก็อยากเห็นเราแบบ
advance ไปมากกว่านี้อืม
เออเขาก็บอกว่าแบบฉันสงสารเต้ยนางบอก
เธอไม่ถามเขาเหรอเธอไม่ห่วงฉันมั้งเลยเหรอ
ไม่อะมาถามดาวิมาถามว่ามินพี่ผาห่วงไหม
เออ
เออ
บอกว่าไม่ว่ะแกแปลกแปลกนะ
เออ
ไม่หึงไม่ห่วงไม่มีอะไรเลยแบบพี่ผาแบบอะไรกันวันนี้ต้องเล่น
เออ
love scene แล้ว love scene เรื่องนี้คือเยอะมาก
เออ เออ
เขาบอกว่าต้องทำให้ดีนะเขามีแต่แบบกดดันอ่ะ
อืม เอ
เออ
เออ
อ
ก็คือไม่ห่วงเลย
เขาไม่ห่วงแต่ไม่รู้นะต้องลองไปถามเขาว่าแบบ
ไม่ห่วง
<laughs> ลึกๆห่วงหรือเปล่าแต่ว่า
เออ
เขาก็พยายามที่จะผลักดันให้เราแบบตั้งใจทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
แล้วมีรู้สึกไงเหมือนเป็นการปลดล็อกเราไหมเพราะเหมือน
ก็ปลดล็อกนะพี่เพราะว่ามันเขินจริงๆอ่ะมันเคอะเขินมันแบบไม่รู้ว่าจะต้องยังไงอะไรเงี้ยทำตัวไม่ถูกอ่ะผู้กำกับเขาก็พยายามแบบหลายเทคอยู่เหมือนกันค่ะ
อืม พอ10 ปีมาเจอความ ไม่ห่วงไม่หึงนี่มันยังไงฮะ
มันยังไงอะต้องถามภูผาละ
เออ 10 ปีไม่ห่วงฉันเลยเหรออะไรเงี้ย
เออมีถามเขามาว่าเธอฉัน
มันเขาไม่ได้ถามเขาแต่มินเดาเองว่าเหมือนเราอยู่กันด้วยความเข้าใจอะค่ะมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเหมือนสมัยเด็กๆเขาก็อาจจะแบบหึงหวงตอนนี้เขาก็เริ่มรู้แล้วว่าเราแบบ10
อืม เออ
ปีแล้วไม่ได้มองใครเลยอะไรอย่างเงี้ย
สิบปีแล้ว อืม แล้วเธอไม่มองใครจริงเหรอ
คือจริงๆคือแบบ
โอ้ถามทำไมวะ
เป็นแฟนคน
ถามหาเรื่องอะไร
มันจะพูดยังไงว่าแบบก็เป็นแฟนคนแรกแล้วก็
เออ
ชีวิตดูจืดชืดอะพี่ <laughs>
ใช่ไหมก็อยู่กับภูผาเนี่ยคนเดียว
ก็เรื่อยๆอะค่ะถ้ายัง
อืม
happy แบบนี้ในทุกวันคือตอบไม่ได้เนาะว่าในอนาคตเราจะเป็นยังไงแต่ว่าทุกวันนี้ก็ยัง
เออ
happy
แล้วอนาคตเราเห็นหรือยัง
ยัง
หลายๆคู่เขาก็มาแบบ
เออเขาไปแล้วนะ
ขอแต่งกันไปหมดแล้วนะ
ให้เพื่อนๆไปก่อนพี่ๆไปก่อนไม่รีบไม่ร
<laughs> โอี้
บค่ะ
เราไม่เราใจเย็นเหมือนกันนะ
เย็นมากค่ะเย็นเยือกเหมือนน้ำแข็งแบบว่า
เดี๋ยว โอ้โห
ขั้วโลกเหนือเลยอะ
เออเพราะ
แล้ววันนี้ 10 ปีมันยังทำให้รู้สึกไงว่าเราเป็นแฟนกันตลอดเวลา
อืม โอเค
มันเหมือนเพื่อนอะ
เออ
มันเหมือนแบบอยู่กันเป็นความเป็นเพื่อน
เออ
มากกว่าแล้วพอเราอยู่ด้วยกันนานๆมันมินว่ามันยังมีอะไรให้เราต้องเรียนรู้กันเนาะ
เออ
การแต่งงานการมีครอบครัวมันก็ยังเหมือนแบบเป็นจุดเริ่มต้นอีกจุดหนึ่งที่เราก็ยัง
เออ
ยังมองไม่เห็นว่าเราจะไปด้วยกันยังไงแต่ตอนนี้ทุกวันนี้เรา happy กับการที่เรายังทำงานเรายังดูแลครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าปุบปับล่ะพร้อมไหมล่ะ
ยัง
ปุบปับมาปุ๊บ
ไม่มินว่าเรื่องพวกนี้เราต้องคุยกันก่อนคือไม่ใช่อยู่ดีเขาปุบปับหรือว่าเราปุบปับ
อยู่ๆคุกเข่าอย่างนี้เหรอ
มันเป็นเรื่องที่เราต้องคุยกันก่อนแล้วเราต้องกลับไปคุยกับพ่อแม่เราด้วยว่า
เออ เออ ว่าฉันพร้อมแค่ไหน
มินว่าแม่ไม่น่าจะต้องหลุดอะถ้าคุย
เออ ไอ้ล่าสุดก็เห็นเราไปคอมเมนต์ยินดีกับคู่หมากคิมด้วยเอีอ
ค่ะยินด ใช่ยินดีจริงๆค่ะก็
เออเออเออ
จริงๆก็เคยคุยกับคิมคิมก็บอกว่าเราไปก่อนแล้วก็บอกเขาไปก่อน
จริงเหรอ
จริงเหรอ
เหมือนล่าสุดไปงาน แต่งใครพี่มา
มาปาง
ปราง
ปลางอืม
ที่เป็นเพื่อนเจ้าสาว
เออ
ก็คือแบบเหมือนตอนนั้นคิมก็ ยังดูแบบ ยังดูไม่รู้ว่าจะใช่ฉันอะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่าก็ต่างคนต่างถามกันว่าเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ย
อืม เออ
<laughs> นี่ก็เลยบอกว่านี่ไม่ใช่เร็วๆนี้
นี่ก็ไม่ใช่เร็วๆนี้
ไม่ใช่แน่นอน
แต่เธอไปแล้ว
ใช่ก็คือเขาก็เหมือนแบบว่าเขาดู
อืม
พร้อมกว่าหนูอ่ะ
เออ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 
คือคู่หนูยังรู้สึกว่าภูผาเขาก็เป็นน้องเล็กของบ้านด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยยังรู้สึกว่าเราก็ทั้งคู่ก็ยังต้องแบบเรียนรู้ซึ่งกันและกันอีกอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ ไปไปมามามันมีคำถามหนึ่งในโซเชียลว่ามิ้นจะไปร่วมงานแต่งหรือเปล่า
ค่ะ ไปสิถ้าเขาเชิญนะ
เออ
<laughs> ถ้าเขาเชิญก็ยินดีจะไปอยู่แล้วค่ะ
เออ เออเออเออ ซึ่งเราก็แบบ happy ยินดีกับคู่เขาด้วย
ยินดีค่ะยินดี